เอามาดูหัวหน้าน้อย ลื่น โอ้เกือบไม่รอดครับ เอา <laughs> โอ้ เป็นขี้ตมตรงนี้ครับ หลังกินข้าวเสร็จครับพากันไปเทดินแล้ว เอา ต่อจะไปทางนี้บอก เขาเพิ่งจมเมื่อกี้เอง เออ อ๋อแรง ออกมาแล้วครับ อ่ะ เสียการจะลองดูบ้าง ไปคันสุดท้ายครับ เดี๋ยวจะเดินมาทำทางให้ เขาแล้วนี่ เละไปหมดแล้ว สายร้อนมาแล้วครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่หกคันแล้วครับ สายร้อนเมื่อเช้าสตาร์ทไม่ติดครับเอามาถึงหน้างานแล้วสตาร์ทไม่ติด ไปกันหมดแล้วครับทิ้งผมไว้คนเดียว <laughs> เดี๋ยวจะมาทำทางให้เขากันครับ ไม่เอี่ยมเลยครับ เขาจ้างหัวหน้าเมกกับบางรุยนะครับล้าง ดูภายในกัน นี่ เงาวับไปหมดเลย นี่ เสียสาดูแลรถดีครับ แกไม่ยอมให้รถเปื้อนเลย นี่ครับข้างในตามซอกตามมุม โอ้สายนี้เพิ่งอัดเองมาซึมอีกแล้วครับนี่ เพิ่งอัดไม่ถึงอาทิตย์ นี่ครับใช้เครื่องอัดฉีด ล้างภายในจนหมด โอเคครับเดี๋ยวไปทำทางให้เขาก่อน โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับและฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเสียตันน้ำซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ